ลัคนาราศีธนู ดวงชะตาเดือนพฤศจิกายน 2567 ความสำเร็จมาเยือนครับ ดวงเฮงปังรวย เดือนนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นเดือนที่ค่อนข้าง แหมจะบอกว่า จะดีจะร้ายเนี่ย มันต้องมาวิเคราะห์กันเลยแหละนะดูแบบเผินๆเนี่ยเหมือนจะไม่ดี แต่จริงๆแล้วดีสำหรับชาวลัคนาราศีธนูรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยกราบขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับติดตามอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับถูกอกถูกใจคำทำนายจะเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟเชิญได้ที่เบอร์พร้อมเพย์หรือว่า QR Code ทางด้านนี้ได้เลยนะครับ ลัคนาราศีธนูเดือนพฤศจิกายน 2567 นะถ้าดูตำแหน่งดาวรูปดวงเนี่ยบอกตรงๆว่าไม่สวยเลย เนี่ย ภพอริก็มีดาวพฤหัสกับดาวมฤตยูอยู่ ภพมรณะนี่ดาวอังคารอยู่ ภพวินาศโหเพียบเลยเห็นไหมอริมรณะวินาศถือว่าเป็นสามภพที่ไม่ดี ของดวงชะตาของทุกลัคนาราศีเนี่ยอริก็แปลว่าอุปสรรคปัญหา แต่ภพอริเนี่ย มันมีข้อดีของมันอยู่ก็คือการต่อสู้การแข่งขัน นะอริเนี่ยทำให้เรา อุปสรรคอริอุปสรรค คือทำให้เราเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้น เข้าใจไหม ไม่งั้นคนเรามันก็ไม่พัฒนาถ้าไม่ผ่านอริไม่ผ่านอุปสรรคไม่แก้ปัญหาถูกไหม มรณะเนี่ยมรณะถ้าพูดถึงเรื่องหลักๆก็คือเรื่องของการสูญเสียการจบสิ้น นะการจากไปอะไรต่างๆนานานะครับคนสัตว์สิ่งของได้หมดอะมรณะเนี่ยอะไรที่มันจากไปนะครับ วินาศเนี่ยก็หมายถึงความเสียหาย ฉับพลันทันใด นะความหมายดีๆก็มีคาดไม่ถึง เซอร์ไพรส์ นะครับ อ่ะ เนี่ยฟังดูแล้วอย่าเพิ่งตกใจนะครับ ทีนี้ลัคนาราศีธนูเนี่ยดาวประจำตัวของท่านก็คือดาวพฤหัสบดีเห็นไหมดาวพฤหัสบดีไปอยู่ในภพอริ ก็แปลว่าเป็นปีที่ต้องตัวท่านต้อง action ตัวท่านเนี่ยเป็นปีแห่งการที่ต้องแข่งขัน ต่อสู้เอาชนะ แก้ปัญหา คือถ้าเกิดช่วงนี้ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ย ปีนี้ทั้งปีเลยนะ เป็นช่วงจังหวะที่ต้องทำการแข่งขันทำการประกวด หรือกำลังต่อสู้กับอุปสรรคอะไรบางอย่างเช่นการเรียน กำลังจะจบแล้ว นะหรือเรียนในระดับสูงขึ้นไป อันเนี้ยมันถือว่าถูกทางถูกที่ถูกทาง กับการที่ดาวประจำตัวของท่านไปอยู่ในเรือนอริ นะแต่ถ้าเกิดว่าท่านไม่มีเหตุจะทำอะไรเลยเนี่ยชีวิตท่านก็จะเจออุปสรรคปัญหา เข้าใจไหม คือเรารู้ว่า ช่วงนี้จะต้องเจออุปสรรคเจอปัญหาเนี่ย เราก็ทำให้มันเป็นปัญหาซะ และปัญหาเนี่ยมันก็จะกลับมาเป็นตัวช่วยเราเองในอนาคตเพราะเมื่อเราแก้ปัญหาแก้อุปสรรคได้ ความสำเร็จมันก็มา แล้วมันมาไหมมันมาสิครับ เพราะดาวดวงแรก ที่เข้ามาในเดือนนี้ก็คือดาวศุกร์ครับ9พฤศจิกายน 2567 เห็นไหม ดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนอริ ทำไม ชาวลัคนาราศีธนู ดาวศุกร์ ถึงเป็นทั้งดาวเจ้าเรือนอริและเป็นทั้งดาวเจ้าเรือนลาภะ ฟังดูแล้วมันขัดแย้งถูกไหม ลาภะความสำเร็จแต่อริมันกลายเป็นอุปสรรค ชาวลัคนาราศีธนู ผมอธิบายไป หลายรอบแล้วแต่ก็ต้องอธิบายเผื่อมีคนใหม่เข้ามานะ ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยท่านเป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิตเหมือน คนยิงธนู เวลาเรายิงลูกศรยิงธนูออกไปคือเราต้องมีเป้าหมาย และเป้าหมายของท่านก็ต้องไกล งั้นท่านเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจมีเป้าหมายในชีวิต เนื่องด้วยดาวพฤหัสบดีเป็นดาวประจำตัวของท่าน ทำให้ท่านเป็นคนดีมีคุณธรรมใฝ่เรียนใฝ่รู้ ฉะนั้น เวลาที่ท่านอยากจะประสบผลสำเร็จในชีวิตคนลัคนาราศีธนูมักจะ ไปแบบตรงๆ ไปแบบซื่อๆ เหมือนลูกธนูยิงออกไปยิงไปตรงๆเอาให้มันเข้าเป้าหมายอ่ะ ฉะนั้นแน่นอนครับ ชีวิตของท่าน จึงไม่มีทางลัด ชีวิตของท่าน เป็นไปตามสเต็ปขั้นตอน อยากรวยก็ต้องขยัน อยากมีเกียรติยศอำนาจวาสนาก็ต้องสร้างด้วยตัวเองนี่คือชาวลัคนาราศีธนูซึ่งทำให้ ดาวอริกับดาวลาภะ มันเป็นดาวดวงเดียวกัน ถ้าอยากได้โชคลาภ ถ้าอยากได้ความสำเร็จ มันต้องมีอริเข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่งั้นมันไม่มาเปล่าๆมันจะมาแบบโชคลาภอย่างเดียวไม่ใช่มันมาพร้อมกันครับ นั่นแปลว่าโชคลาภทุกสิ่งทุกอย่างความสำเร็จในชีวิตท่าน ต้องมีอุปสรรค เข้ามาเกี่ยวข้อง นะเข้าใจไหม ฉะนั้นลัคนาราศีธนูนี่คือหลักการใช้ชีวิตของท่านเลย ต่อสู้ดิ้นรน ด้วยความถูกต้องเกียรติยศศักดิ์ศรี ซื่อตรงมีคุณธรรมเพราะดาวพฤหัสบดี และยิ่งในช่วงนี้ดาวพฤหัสบดี มาอยู่ในเรือนอริโอยิ่งชัดเจนเลย เป็นช่วงจังหวะ เข้าสู่ ความก้าวหน้าในชีวิตให้มองแบบนี้ครับ เพราะชีวิตท่านจะไม่มีวันก้าวหน้าได้ถ้าท่านไม่ผ่านอุปสรรคถ้าท่านไม่ผ่านอริ ก็อย่างที่บอกดวงท่านน่ะ พื้นฐานดวงอ่ะ เป็นลัคนาราศีที่ไม่มีทางลัด ทำอะไรต้องทำซื่อๆตรงๆ ฉะนั้นจังหวะนี้ ผมมองว่าดีนะ มันเป็นจังหวะที่ ได้เวลาที่ต้องเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วก็จะขยับไปอีกขั้นหนึ่งขยับไปอีกขั้นหนึ่งก็สำเร็จมากขึ้นชีวิตของท่านก็จะก้าวต่อไปข้างหน้า แล้วดาวศุกร์นั้นก็จะเป็นตัวแทนของความสำเร็จด้วย มันไม่ได้เป็นอริอย่างเดียวนี่ มัน เป็นความสำเร็จด้วยแปลว่าถ้าท่านฝ่าฟันการแข่งขันถ้าท่านต่อสู้ ท่านสำเร็จ นี่เข้าใจไหม เหมือนสงครามนะพลธนูอ่ะท่านเป็นลัคนาราศีธนูท่านก็เปรียบเสมือน พลธนูอ่ะ ฉะนั้นแน่นอนเลยเวลาที่ท่าน ยิงธนูออกไปเนี่ย มันก็ต้องพบเป้าหมายพบความสำเร็จ และในวันที่ 9 พฤศจิกายน 2567 นั้นดาวแห่งความสำเร็จและดาวแห่งอริอุปสรรคปัญหามันมาถึงตัวท่าน เห็นไหม แล้วมันก็วางไว้อย่างสวยงามมากเพราะเมื่อดาวศุกร์โคจรเข้าสู่ลัคนาราศีธนูก็จะมีตำแหน่งมาตรฐานเป็นมหาจักร มหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉง ช่างผาดโผนหนักหนาหน้ายำเกรงยศยิ่งเพลงจึงมีให้ดีใจ นอกจากจะเป็น มหาจักรแล้ว ซึ่งเป็นมาตรฐานที่ดีมาตรฐานที่สูง แล้วก็สอดคล้องกับการที่ดาวศุกร์เป็นทั้งดาวเจ้าเรือนอริ แล้วก็ดาวเจ้าเรือนลาภะโชคลาภยิ่งใหญ่อุปสรรคก็ มากขึ้นตามไปด้วย พูดง่าย ท่านก็จะได้รับ สิ่งที่มันท้าทายมากขึ้น การแข่งขันที่ยากมากขึ้น แต่ผลตอบแทนสูงมากขึ้น เพราะมันเป็นมหาจักรไง มหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่อะกว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงเห็นไหมมันตรงกับดาวศุกร์ที่เป็นดาวอริ แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะเลยมันความหมายมหาจักรกับดาวศุกร์ของชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยมันตรงที่สุด แล้วผลดีมันยังมีมากกว่านั้นอีก2คือเมื่อดาวศุกร์มาถึงลัคนาของท่านลัคนาราศีธนูเนี่ยเป็นราศีประเภทนระราศีนระแปลว่ามนุษย์นระแปลว่าคนนระราศีเมื่อมีดาวศุกร์เข้ามา นระคือโสโรวุฒโธชีโวสุโกเล่าสหัชชะตนุพันธุเคราเอาปัตนิและลาภา ก็แปลว่าเป็นอุดมเกณฑ์อะไรอุดมอ่ะ อุดมคือความสมบูรณ์อุดมแปลว่ามากอุดมแปลว่าเต็ม โชคลาภไงครับ โชคลาภ แล้วพอมันเป็นอุดมเกณฑ์เนี่ยไอ้ความหมายเกี่ยวกับอุปสรรคปัญหามันจะลดลงด้วย แปลว่า สิ่งที่ผ่านมาในการเจออุปสรรคปัญหาการแก้ไข มันทำให้ท่านได้รับความสำเร็จ ช่วงนี้มันก็คือเป็นช่วงจังหวะที่ได้รับความสำเร็จ ส่วนแต่มันสำเร็จมาจากอะไรล่ะสำเร็จจากอุปสรรค มันไม่ได้แปลว่ามาเจออุปสรรคอีกครั้งเข้าใจไหม ที่เป็นอย่างนั้นเพราะ ข้อที่3 1คือมาตรฐานดีเป็นมหาจักร2คือ ได้นระอุดมเกณฑ์ ใช่ไหม3ดาวศุกร์เข้ามาเนี่ยอยู่บ้านใครบ้านดาวพฤหัส พฤหัสอยู่บ้านใครบ้านดาวศุกร์ มันเป็นเกษตรแลกเรือน เมื่อเป็นเกษตรแลกเรือนก็แปลว่าสำเร็จเสร็จสมบูรณ์ นี่คือข้อที่3งั้นดาวศุกร์มาถึงตัวท่าน สวยพี่สวยบอกได้เลยนะสวยเลยนะแลกเรือนเกษตรด้วยเกษตรแปลว่ามั่นคงชัดเจนแน่นอนจบ งั้นโชคลาภมาถึงตัวโชคลาภดี เนี่ยดาวศุกร์เนี่ย ช่วยไว้เยอะเลยในเดือนนี้ถ้าไม่ได้ดาวศุกร์ หนักเหมือนกัน หนักเหมือนกันสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะครับ นี่คือโอเคมากเลยนะนี่คือโอเคมากพูดง่ายว่าภาพรวมมันสำเร็จ ภาพรวมน่ะมันดี นะฉะนั้น รายละเอียดค่อยไปดูกัน ต่อไป ดาวอาทิตย์ครับ16พฤศจิกายน นะ หลังลอยกระทง1วันลอยกระทงวันที่15นะครับ16พฤศจิกาดาวอาทิตย์เข้าสู่เรือนวินาศสุภวินาศ วินาศมรณะเนี่ยนะอาทิตย์เข้าบ้านอังคารอังคารไปอยู่ภพมรณะแปลว่าอะไร นะสุภะแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่ความเจริญรุ่งเรือง มันวินาศมันแปลว่ามันคาดไม่ถึงมันมาแบบคาดไม่ถึง นะอังคารเจ้าเรือนวินาศไปมรณะ แปลว่าอะไรมีการขยับเปลี่ยนแปลงโยกย้าย ใครที่ย้ายแล้ว นะในเรื่องของหน้าที่การงานเพราะส่วนใหญ่ข้าราชการเนี่ยเขาจะย้ายไปแล้วแหละตุลากันยาตุลาเนี่ยย้ายไปแล้วแต่มันอาจจะมีแบบ เข้าใจไหมขยับอีกให้มันเข้าที่อ่ะ หรือบางคนได้รับตำแหน่งใหม่แล้วไม่ได้ย้ายไปไหน ได้รับตำแหน่งใหม่แล้ว ก็อาจจะมีการขยับตำแหน่งหน้าที่หรือเนื้องานสายงานที่รับผิดชอบ ให้มันลงตัวอีกรอบ เป็นลักษณะแบบนี้ เข้าใจไหม ตรงเนี้ย ถ้าทายหลักๆก็ต้องบอกว่าการเปลี่ยนแปลงมันไม่ค่อยดีหรอกถูกไหมชีวิตเราต้องการความแน่นอนความมั่นคงนั้นอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันทันใดคาดไม่ถึง ความหมายเนี่ยทายยังไงก็ ไม่ได้ดีเท่าไหร่ แต่ก็อยากให้มองว่า มันอาจจะมีนิดๆหน่อยๆแต่ถ้าเรารู้ล่วงหน้าเราสามารถกันสามารถแก้ได้ถ้าสมมุติว่าตรงเนี้ยฉันโอเคแล้วอ่ะอย่ามาขยับอะไรฉันอีกใช่ไหมอย่ามาขยับโต๊ะตู้เตียงของฉัน ห้องนี้ ฉันทำงานห้องนี้นั่งเก้าอี้ตัวนี้ ตำแหน่งนี้รับผิดชอบงานด้านนี้โอเคแล้วอย่ามาเปลี่ยนนะอะไรลักษณะแบบนี้อันนี้เราก็ต้องถ้าเรารู้ล่วงหน้าเนี่ย แบบนี้เราสามารถที่จะ สร้างเหตุอะไรให้มัน ไม่เป็นอย่างนั้นได้แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเรื่องที่เราคาดการไม่ได้ อะไรลักษณะนี้เพราะว่า บางทีมันเกี่ยวกับสุภะที่เกี่ยวกับผู้บังคับบัญชาเจ้านาย นะใครที่ตำแหน่งของเจ้านายของเรายังไม่ลงตัว อย่างเงี้ยหรือ ยังไม่มายังปฏิบัติหน้าที่แทนอยู่อะไรลักษณะแบบนี้นะ ไม่มันจะเกิดความไม่แน่นอนตรงนี้ คนใหม่มาอาจจะไม่ใช่คนที่เราคาดหวังอะไรลักษณะแบบนี้ก็ได้เพราะสุภะมันมรณะ สุภะมรณะคือเจ้านายหรืออะไรลักษณะแบบนี้มันมีการเปลี่ยนแปลง กระทันหันนะ ตรงนี้ไม่ดีหรอกอันนี้พูดตรงๆนะดาวอาทิตย์ย้ายมานะแต่ อาทิตย์ย้ายเข้าเรือนวินาศก็จริง แต่ตัวท่านเนี่ย ก็ไม่ได้รับผลกระทบในทางแย่สถานเดียว เพราะดาวอาทิตย์มาอยู่ที่ราศีพิจิก มันเป็นเล็งกับดาวพฤหัสที่อยู่ที่ราศีพฤษภทำให้ดาวพฤหัสเพ็ญ ดาวประจำตัวเพ็ญ ก็แปลว่าตัวท่านก็มีออร่า มีพลัง มีแสงเข้าใจไหมมีแสง งั้นการขยับหรือโยกย้าย อะไรก็ตามที่มันจะเกิดขึ้นแบบเซอร์ไพรส์ฉับพลันทันใดไม่คาดคิดไม่คาดฝัน มันอาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้ บางทีเราขั้นเราได้แค่นี้ แต่ว่าอาจจะมีปฏิบัติหน้าที่ที่มันเหมือนกับว่าโหต้องระดับสูงกว่าเราถึงจะทำได้อะไรลักษณะเนี้ยแต่เราก็ได้ทำ เพราะพระอาทิตย์มันส่องแสงมาหาดาวพฤหัส อาทิตย์เป็นมิตรกับครูครับ อาทิตย์เป็นมิตรกับครูเล็งกันสวยงามมีพระจันทร์เข้ามาด้วยเห็นไหมพระจันทร์ก็เพ็ญพฤหัสจันทร์คู่ธาตุดิน สวยงาม สวยงามแล้วเพ็ญทั้งคู่เลยอยู่ตรงเนี้ยเพราะพระอาทิตย์เล็งเข้าไปเนี่ยมันเพ็ญทั้งหมดมฤตยูก็เพ็ญจันทร์ก็เพ็ญพฤหัสก็เพ็ญ เห็นไหมเนี่ยลอยกระทงเนี่ย เพ็ญจริงๆลอยกระทงเนี่ยเพ็ญวันที่15เนี่ยนะวันที่15เนี่ย อันนี้วันที่16ใช่ไหมพระจันทร์อยู่นี่พระอาทิตย์เข้าอยู่นี่ใช่ไหมแต่จริงแล้วเนี่ยมันเพ็ญคืนวันที่15ต่อ16ก็คือคืนวันลอยกระทงอ่ะ คืนลอยกระทงพระจันทร์จะเพ็ญเต็มที่ก็คือตี 3นะก็คือพระอาทิตย์อยู่ตรงนี้ แล้วพระจันทร์อยู่ตรงนี้ เนี่ยเขาเพ็ญกันตรงนี้เขาเพ็ญกันที่ราศีตุลกับราศีเมษ แต่พอ16เนี่ย พระอาทิตย์ย้าย พระจันทร์ก็ย้าย มันก็เลยมาเพ็ญกันต่อที่ตรงนี้ใช่ไหม ดังนั้นจุดเพ็ญเนี่ยเรียกว่าเพ็ญกันตั้งแต่วันที่14 15 16กันเลยแหละ นะครับทีนี้เพ็ญเนี่ยเพ็ญในทางโหราศาสตร์นะส่วนเพ็ญจริงๆอ่ะก็คือต้องดูองศาคือพระอาทิตย์ต้องอยู่องศากับพระจันทร์เนี่ยตรงกันมันถึงจะเพ็ญแบบ ในทางดาราศาสตร์ แต่การนับปฏิทินน่ะก็คือ วันที่ขึ้น15ข้ามเดือน12เราก็ว่าวันเพ็ญนะวันเพ็ญเดือน12น้ำนองเต็มตลิ่งใช่ไหมวันลอยกระทง ก็เป็นลักษณะแบบนี้แต่มันดีแน่นอนที่เอาเรื่องเพ็ญมาพูดเพราะว่า ดาวประจำตัวท่านมันเพ็ญด้วยและเพ็ญคู่กับพระจันทร์ซึ่งพระพฤหัสกับพระจันทร์เป็นคู่ธาตุดินด้วยกัน ฉะนั้นมันตรงนี้มันดีครับ ตรงนี้มันดี นะครับงั้นมันไม่ได้มามันไม่ได้เสียอย่างเดียวมันดีถึงตัวท่านเลย นะเป็นกำลังใจนะดีขึ้นไหม <laughs> สวยนะ อ่ะ ทีนี้มาดูภาพรวมแล้ว อย่างที่เกริ่นไปทีแรกเนี่ย อริโอเคไหม ดาวประจำตัวอยู่ภพอริก็หมายถึงปีนี้ท่านต้องต่อสู้อุปสรรคปัญหา ให้มันเรียกว่าลากยาวไปถึงนู่นเลยนะพฤษภาปี68นะ เพราะ เดี๋ยวพอพฤหัสย้ายในเดือนพฤษภาปี68มันจะส่งผลดีต่อดวงชะตาท่านมาก ท่านจะกลายเป็นราศีที่ดวงดีมากๆในปีหน้า ฉะนั้นปีนี้เป็นปีแห่งอะไรก็เนี่ยไปอยู่ในเรือนอุปสรรคไปอยู่ในเรือนอริมีปัญหาก็หมายความว่า เป็นปีแห่งการสร้างฐานการต่อสู้การแข่งขัน ส่วนความสำเร็จนั้นมันเริ่มมาให้เห็น แต่จะสำเร็จแบบพุ่งพรวดก็ปีหน้าแน่นอนเพราะดาวพฤหัสจะเข้ามาเล็งลัคนาท่าน โอเคไหม สู้ไปก่อน ปีหน้าเนี่ยแจ่มแมวนะครับ มรณะน่ากลัวไหมมรณะดาวอังคารมันมาจากเรือนวินาศวินาศมรณะแปลว่าไอ้ความเสียหายที่จะเกิดขึ้นเนี่ย ไอ้ดาวทั้งหลายที่มันตกภพมรณะในช่วงปลายเดือนเนี่ย มันวินาศก็จริงแต่วินาศมันไปมรณะวินาศก็คือความเสียหายเมื่อความเสียหายมันมรณะไปแปลว่าความเสียหายจากไป กลายเป็นดีเขาเรียกว่าดาวร้ายเข้าเรือนร้ายมันกลายเป็นดี เข้าใจไหม ฉะนั้นไม่ต้องตกใจแต่มันอาจจะมีผลในเรื่องของบุตรบริวารท่านต้องระมัดระวัง ปุตตะมรณะ ปุตตะมรณะเช่นลูกน้อง บริวารจากไปคำว่าจากไปก็ง่ายๆลาออกหรือมันหนีเราอะไรก็ว่ากันไปนะครับบุตรหลาน นะบางคนส่ง ลูกโตแล้วอะ ไปเรียนมหาวิทยาลัยอะต้องไป บางคนก็ไปไกลถึงต่างประเทศส่งลูกไปเรียนต่างประเทศ หรือ สอบติดในมหาวิทยาลัยที่มันต้องไปต่างจังหวัดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะมันต้องห่างไกลอย่างเงี้ยมันก็เป็นไปได้หรือใครที่ทำกิจการอะไรอาจจะต้องระวังในเรื่องของ ลูกน้องนะบริวารทั้งหลายอะไรลักษณะแบบนี้ที่อาจจะ เขาเรียกว่า ออกไปในแบบฉับพลันทันใดอยู่ๆก็รวมตัวกันเนี่ยปีใหม่ขอกลับบ้านไปปีใหม่มันไม่มาละ <laughs> พอมกราจะเปิดร้านบอกเฮ้ยมันไม่มาแล้วทำยังไงอันนี้ก็ต้องแก้ไขกันไปเนาะ ในภาพรวมเป็นลักษณะแบบนี้ครับฉะนั้นยังโอเคอยู่จ้ะ และในเดือนพฤศจิกายนข้อดีก็คือดาวการเงินของท่านก็คือดาวพระเสาร์ เริ่มโคจรเดินหน้าครับเดินหน้านะแต่ยังอยู่ในราศีกุมเหมือนเดิม เข้าใจไหม ยังอยู่ในราศีกุมเหมือนเดิม เนี่ย ยังอยู่ในราศีกุม แต่เดินหน้าแล้ว การเงินเดินหน้าดีไหมเล่าดีสิครับนะสำหรับชาวลัคนาราศีธนู สวยงาม นะการเงินเดินหน้าสังเกตไหม เงินมันการเงินของท่านนะจะเริ่มโอเคขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆตั้งแต่ตุลาละ กันยาตุลาเนี่ย แล้วเดี๋ยวพอเข้าพฤศจิกาเนี่ยมันยิ่งชัดเพราะดาวการเงินของท่านคือดาวพระเสาร์เริ่มเดินหน้า และดาวเสาร์เป็นดาวธาตุไฟ อยู่ในราศีธาตุลมเนี่ยโอ้โหมีพลัง เดินหน้าแบบมีพลังแล้วนะครับ ส่วนท่านเองก็เป็นราศีธาตุไฟเช่นเดียวกันก็โอเค นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนู อ่ะมองเผินๆเหมือนร้าย เห็นไหมเนี่ย ใครอ่านหัดอ่านดวงเนี่ยจะรู้เลยโอ้โหอริมรณะวินาศมีแต่เรื่องไม่ดี นะ แต่เราอ่านไปอ่านมาเนี่ย วิเคราะห์ไปวิเคราะห์มาเนี่ย มันเรื่องไม่ดีมันก็ทำให้เราเขาเรียกว่าสามารถ ตั้งสติ อย่างน้อยถ้ามันจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นเราตั้งรับได้ ใช่ไหมแต่ส่วนใหญ่ผมว่าชาวลัคนาราศีธนู มันรู้อยู่แล้วอ่ะ เพราะปีนี้เป็นปีที่มันเหนื่อยมันต้องเอาชนะมันต้องแข่งขันมันต้องนู่นนั่นนี่อยู่แล้วนะมีปัญหาจุกจิกกวนใจให้ต้องแก้ไขตลอดเพราะท่าน มีความเจริญรุ่งเรืองมาแล้วไง จากลูกน้องตอนนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหัวหน้าพอเป็นหัวหน้ามันไม่ได้แก้ไขแค่เรื่องเราเรื่องเดียวมันแก้ไขให้กับลูกน้องบริวารอะไรด้วยเนี่ยช่วงนี้ก็อาจจะลูกน้องอาจจะสร้างปัญหาอีกในช่วงปลายปีนี้นะ ก็ลอง เขาเรียกว่าอะไรรู้ล่วงหน้าแล้วก็พยายาม เซต แผนงานเซตระบบให้ดีไม่ให้เกิดปัญหาใครจะลาใครจะป่วยใครจะไปไหนอะไรเงี้ยวางหลักเกณฑ์ให้มันชัดเราจะได้ไม่ต้องแก้ปัญหาการวางงานแจกจ่ายงานให้ใครก็ขอให้เรียกว่าดูกันให้ดีแค่นั้นเองครับนะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูอ่ะ ก่อนจะจากไปครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ใส่กระดิ่งนะครับอย่าลืมนะครับถูกอกถูกใจคำทำนายเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟได้ที่ เบอร์พร้อมเพย์นะแล้วก็ QR code ตรงนี้ได้เลยนะครับอ่ะ ฝากขอบคุณทุกท่านชาวลัคนาราศีธนูครับดวงชะตาเดือนพฤศจิกายน 2567 ครับความสำเร็จมาเยือนนะครับขอให้โชคดีทุกท่านครับ เฮงปังรวยคลิปนี้สวัสดีครับ